นาฮานาฮานานิดหน่อยโอเค ยิ้มด้วยยิ้มด้วยยิ้มด้วย อ๋อหนึ่งสองหนึ่งสองสาม สามสองหนึ่งโอเคเสร็จแล้วเข้าไป อ่าขอยินดีต้อนรับทุกท่านพี่น้องเป็นเครือญาติ แม้นหลายท่านนะครับตอนนี้อ๋อ ท่านได้ชมนะครับนี่คืออักษรจารึกหนังสือปัลลวะ ที่จำลองตัวหนังสือมาจากอินเดียใต้ผู้ ทมิฬนาดูทุกท่านก็เชิญเข้าไปครับนี่คือปราสาท ยายพันนะครับ ปราสาทนี้มีลักษณะพิเศษมากที่สุดนะครับจะมีลูกที่แกะมาจาก อิฐ อันสวยงามตามฝาผนังของกำแพง อยู่ด้านในนะครับสวยงามมากตอนนี้ทุกท่านก็ได้ชม เข้าไปเรื่อยๆในบริเวณปราสาท ยายพัน ครับผมพบที่ปราสาทยายพันนี้คือจะมีปราสาททั้งหมดสามสิบเจ็ดปรางปัจจุบันยังเหลือแค่เจ็ดปรางเท่านั้นนะครับ ปราสาทนี้ถูกสร้างขึ้นในสมัยของพระเจ้า อิสานวรมันที่หนึ่ง ในช่วงขอซอหรือก็ระวังขอซอ หกร้อยสิบหกหรือหกร้อยสิบห้าต่อไปถึงหกร้อยสามสิบหกหรือสามสิบเจ็ด เพื่ออุทิศถวายแด่เทพเจ้าศาสนาฮินดูนะครับตอนนี้กรุณาทุกท่านจะเพิ่งชม ตามลูกที่ติดกับกำแพง กำแพงนี้นะครับคือมีลูกต่างๆโอ้สวยงามมากเลยครับนี่ นี่ ภาพนะครับ นี่ครับท่านจะเห็นนะครับ ภาพไม่มอง ไม่รู้ว่าเป็นภาพอะไรนะครับเพราะมันแกะมาจากอิฐตอนนี้ก็ หายไปก็ดูหน้าตาไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ โอเคทุกท่านพี่น้องนะครับนี
នឹងរូបរូប មេដាគេនេះសេ ដាឬ
่อาจจะเป็นเรื่องราวเมื่อกี้เป็นเป็นลิงนะครับ
នេះ សេដា នឹង ហនុមាន
เป็นหนุมานเอาธรรมรงไปถวายพระนางสีดาขแมนก็เซดา สีดาคือนางสีดาคือเซดานะครับ อันนี้คือหนุมานนะครับเอาธรรมรง หมายว่าไทยว่าแวนจุนจีนเป็นตัวเพศตำรวง โอเคนะครับ
អេមក
ขอบคุณครับ
នេះ
ว้าวสุดยอด
ហ៎
สุดยอด
โอ
เก่งมากโอเค้กูดกูดกูดเก่งมากเก่งมากโอเคครับ
เก่งมาก
นี่คือนางสีดากับหนุมานครับ หนุมานที่เอาพระธรรมลงไปถวาย พระนางสีดาโดยความคิดถึงพระรามคิดถึงนะครับนึกวอนอะไรที่จะทำการที่จะไปที่สู่หลงหลังการของท่านนะครับโอเค โอเคนะครับ ทุกท่าน พี่น้องนะครับนี่คือ สิงโต เอ่อ เอ่อสวาตุ โอเคครับนี่คือข้อมูลต่างๆครับ อาจจะมีปราสาทอันแดดอ่าอันแดด มีสละรูปร่างปราสาทเป็นวิมานหนึ่งที่มีฝ้าผนังข้างนอกปราสาท ได้แสดงให้เห็นว่ากำลังลอยอยู่ อากาศเวหาร เพราะว่ามนุษย์โบราณเป็นสัตว์มีปีก เปรียบเสมือนเป็นสัตว์มีปีกเช่นม้า แล้วก็นกสิงโตมีปีกต่างๆยืน กัน บนฐานเดียวกัน ครับปราสาทนี้ที่ถูกสร้าง อยู่ระหว่าง ปลายศตวรรษที่หก ถึงต้นศตวรรษที่เจ็ด ครับผมทุกท่านพี่น้องนะครับนี่คือกลุ่มปราสาทหรือหมู่ปราสาทยายพันนะครับมี ปราสาทประมาณเจ็ดแห่งและก็ยังอยู่ดีสมบูรณ์นะครับนอกจากนั้นคือปราสาท มีทั้งหมด สามสิบเจ็ดแห่งแต่วันนั้นทุกท่านพี่น้องนะครับ นี่คือปราสาทยายพันนะครับที่ถูกสร้างอยู่ในปลายศตวรรษที่หก ถึงตอนศตวรรษที่เจ็ดนะครับในยุคพระเจ้าพระวรมันที่หนึ่งกับพระเจ้าอีสาน นรมันที่หนึ่งหรือก็ก่อนหนึ่งนิดเดียวคือพระเจ้าเฮนตระ หรือเจตเสนนะครับท่านพี่น้องนะครับ เชิญชมตามอัธยาศัยทุกท่านนะครับ โอเคครับทุกท่านครับพี่น้องครับนี่คือปราสาทใหญ่พันนะครับแต่เล่าจะเห็น นาคนี้เขาก็มีความคิดต่างว่าเป็นปราสาทณพันครับแต่ไม่ใช่ณพันนะครับคือปราสาทใหญ่พัน อาการทุกท่านก็เชิญชมนะครับนี่ภาพอันสวยงาม ครับครับนี่คือหลายสมัย Sambo Prei Kuk อันสวยงามนะครับ ครับผมครับนี่คือศิลาจารึก ที่ อวตารยานพาหนะของพระอิศวรนะครับ แล้วก็มี หนังสือภาษาปาละวะด้วย โอเคนะครับท่านชื่นชมนะครับ โอ้อันนี้ก็มีโซตรูนด้วยมีโซตรูนด้วยนี่สุดยอดเลยทุกท่านนะครับขอบคุณท่านนะครับนี่คือสวยงามมากนะครับที่ลายติดกับประตูขาวของปราสาทยายพันนะครับ ขอบคุณครับคือสวยงามมากครับที่ปราสาทหลังนี้นะครับคือเข้าประตูเข้าด้าน ด้านทิศตะวันออกของยายพันนะครับ ครับผมครับคนทุกท่านพี่น้องนะครับนี่คือปราสาทที่สร้างมาจาก เสาหินทรายนะครับแท้ๆนะครับแล้วก็ข้างบนก็มีลูกเทพด้วยหรือทวารบาลด้วย แล้วก็มีลายต่างๆอันสวยงามนะครับ เราจะได้เห็นนะครับนี่ โอเคครับคุณครับนี่คือความสวยงามอลังการที่ทุกท่านพี่น้องนะครับนี่คือประตูเขาเป็นปราสาทหนึ่งของปราสาทยายพันนะครับ ที่มียานพาหนะมีศิลาจารึก และก็มีลายต่างๆอันสวยงามมากที่สุด สไลด์หลังเลยนะครับ ขอบคุณในความสวยสดงดงามของปราสาทแถวนี้นะครับทุกท่านพี่น้องนะครับ มีสาม สามสี่ห้าหกเจ็ดเออยังมีเจ็ดปรางครับ
មានការគិតចម្លងពីគេ
โอเคครับขอบคุณทุกท่านพี่น้องนะครับขอบคุณมากทุกท่านได้ชมภาษานี้ครับขอโปรดช่วย subscribe ให้กับผมกับเฮงนะครับ เอาประพจน์ในช่องยูทูบชื่อ Guide Khmer Thai นะครับขอบคุณทุกท่านเจอกันใหม่นะครับโชคดีสวัสดีพี่น้องได้เจชมวิดีโอคลิปได้ข้อมูลต่างๆจากผมไก่เฮงมาจากที่ ตำบลมรดกโลก Sambo Prei Kuk ที่ตำบลไพรคุกอำเภอปราสาท Sambo Prei Kuk จังหวัด Kampong Thom ขอบคุณนะครับ